และนี่ คือส่วนหนึ่งของผู้บริโภค ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จาก Operation บิม เพื่อดูแลสุขภาพได้สำเร็จ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และนี่ คือส่วนหนึ่งของผู้ที่เคยประสบกับปัญหามะเร็ง และสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ปกติได้ด้วย Operation บิม คุณสุภัสรา เอมเอก มะเร็งต่อมน้ำเหลืองลามไปกระดูกขา ทำให้กระดูกขาดเป็นสองท่อน มะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สี่ได้รับเคมีบำบัดแปดครั้ง ต่อมาลามไปกระดูกทำให้กระดูกต้นขาขวาขาดเป็นสองท่อน ผ่าตัดใส่เหล็กที่ขาและฉายแสงเพื่อกระตุ้นให้กระดูกงอกแต่ไม่สำเร็จ ต้องผ่าตัดเพื่อปลูกถ่ายกระดูกแต่ก็ไม่สำเร็จอีก มีอาการปวดที่ขาตลอดเวลา ลงน้ำหนักยิ่งปวด ซูบผอมอ่อนเพลีย แพทย์วางแผนที่จะผ่าตัดซ้ำอีกเป็นครั้งที่สามเพื่อใส่ซีเมนต์ เริ่มใช้บิมเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผ่านไปสองสัปดาห์ รู้สึกสดชื่น นอนหลับสนิท สามเดือนต่อมา ผลเอ็กซเรย์กระดูกพบว่ากระดูกเริ่มงอก หกเดือนต่อมา กระดูกงอกเพิ่มมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งปี แพทย์แจ้งกระดูกติดดีแล้ว แสดงว่าเซลล์มะเร็งที่กระดูกถูกยับยั้งไปแล้ว สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลตรวจระบุว่ามวลกระดูกปกติดี ผลเลือดและค่ามะเร็งเป็นปกติ ปัจจุบัน หลังจากใช้ได้สามปีเก้าเดือน สุขภาพยังคงแข็งแรงและเดินได้เป็นปกติ เพิ่มชีวิตให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิต และเนรมิตชีวิตใหม่
แล้วงานวิจัยของเรานะสรุปออกมาชัดเจนว่ามันจะกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช เก้า ก่อน ที เอชเก้า
อืม
แล้วก็ interleukin สิบแปด
ครับ
ทั้งสองตัวเนี้ย เซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็สารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาสองตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่พิสูจน์ชัดเจนแล้วว่า ไปเพิ่ม ประสิทธิภาพของเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
อืม
นะครับในสิ่งที่เขาดื่มเพียง สิบห้า วัน มันเพิ่มแต่ละตัวเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอน การจัดการกับเซลล์มะเร็งตัวเขาเพิ่มขึ้นจากการดื่มเฉพาะน้ำอย่างเดียวนะครับ
อืม
ทีนี้ในขณะเดียวกันเขาก็ใช้ใช้แคปซูลค่อยแคปซูลด้วย ในการวิจัยของเรานะฮะที่แล้วก็มีการทดสอบที่ศูนย์เทคโนโลยีชีวการแพทย์ พิสูจน์ชัดเจนครับว่ามันจะมีการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง ที เอช เก้า และ ที เอช สิบเจ็ด ที่คุณพูดคุณต้นพูดถึงนะครับ
ครับ อืม
ทั้งหมดก็คือกลุ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวที่จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ให้มีประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์มากขึ้น มีกลุ่มเซลล์ ถึง สาม กลุ่ม
ครับ
ที่เพิ่มประสิทธิภาพนั้นเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
ถ้าเกิด
ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลทำให้เกิดภูมิแพ้อากาศ กรดไหลย้อน กระเพาะลำไส้อักเสบ ติดเชื้อ เข่าอักเสบ เบาหวาน เนื้องอกและมะเร็ง Operation บิม สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง